ที่รักเราก็แต่งงานกันมา2 อาทิตย์แล้วนะ คือช่วงเนี้ยแม่ผมเนี่ยเขาทำกับข้าวทำงานบ้านตลอดเลยอ่ะเขาทุ่มเทให้กับบ้านเรามาก พี่สาวผมบอกว่าเราเนี่ยควรจะแสดงน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้แม่ผมให้แม่ผมรู้สึกดีหน่อยนะ
ฉันว่าก็จริงของคุณนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราเอาเงินของเราให้แม่เดือนละ3,000ยังไงเราก็แต่งงานกันแล้ว ดีไหมคะ
ผมว่าไม่โอเคเลยนะ ถ้าจะให้แม่ผมเดือนละแค่3,000เนี่ย คุณน่ะต้องเป็นคนให้ไม่ใช่ผม บ้านหลังเนี้ยผมอยู่มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ผมไม่เคยต้องจ่ายอะไรเลย นี่คุณเป็นสะใภ้อะคุณแต่งงานเข้ามาที่นี่ แม่ผมพ่อแม่ผมเนี่ย เขาต้องเลี้ยงเพิ่มไหนจะค่ากินค่าของใช้ต่างๆนานามันก็เพิ่มมากขึ้น ถ้าคุณจะจ่ายเนี่ยคุณก็จ่ายเอง และการที่คุณจะให้เงินแม่ผมแบบเนี้ยผมกลัวแม่ผมนะจะรู้สึกไม่ดี กลัวว่าเราเนี่ยจะไปมองท่านเป็นแค่แม่บ้านคนหนึ่งมากกว่า
น็อต ฟังจากที่คุณพูดมาเมื่อกี้นี้เนี่ย เหมือนกับว่า ฉันหน้าด้านเข้ามาขออาศัยบ้านคุณอยู่อย่างนั้นแหละ คือฉันกินข้าวบ้านคุณก็จริง แต่กินแค่มื้อเดียวเองนะ ฉันกินแค่มื้อเย็น เช้ากับกลางวันเนี่ย ฉันก็ไปทำงาน ฉันก็กินข้าวที่ออฟฟิศอยู่แล้ว ถ้าคุณพูดแบบนี้ งั้นฉันคิดว่าต่อไปนี้ฉันจะไม่กินข้าวเย็นที่บ้านคุณละ ฉันจะสั่งอาหารมากินของฉันเอง
ที่รัก คุณเข้าใจผิดแล้วนะ คุณเป็นสะใภ้ของบ้านเรา จะให้คุณไปกินข้าวคนเดียวได้ยังไง และการสั่งอาหารมามันก็แพงมากด้วยไหนจะค่าส่งอีก
มันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นหรอกนะคะ
เท่าที่ผมคิดไว้เนี่ย ถ้าคุณจะให้เงิน คุณก็ต้องให้เงินแม่ผมในตอนที่คุณอารมณ์ดีหรือรู้สึกดี ไม่ใช่ให้ไปแล้วก็ฝืนใจแบบนี้ พี่สาวผมเสนอมาว่าคุณเนี่ยต้องเอาบัตรเงินเดือนของคุณน่ะมาฝากไว้ที่แม่ผม ให้แม่ผมเนี่ยเป็นคนจัดการค่าใช้จ่ายในบ้าน แบบเนี้ยแม่ผมจะได้มีบทบาทในเรื่องการเงิน ถึงแม้ว่าแม่ผมเนี่ยจะทำกับข้าวฟรีทุกวันแบบเนี้ยท่านจะได้รู้สึกดีบ้างไง
น็อต ไอเดียของพี่สาวคุณเนี่ยมันสุดยอดไปเลยนะ เอาบัตรเงินเดือนของฉันไปไว้ที่แม่ของคุณอย่างนั้นเหรอ นั่นก็เท่ากับว่าหลังจากนี้ฉันก็ไม่ได้กินข้าวฟรีแล้วสิ น็อต ฉันขอถามหน่อยเถอะนะ พี่สาวของคุณเนี่ยก็แต่งงานไปตั้งหลายปีแล้ว เขาเคยเอาบัตรเงินเดือนของเขาให้กับแม่สามีเขาไหมล่ะ
นี่ พี่สาวผมเนี่ยไม่เหมือนครอบครัวของเราสักหน่อย พี่ผมเนี่ยเขาไม่ได้อยู่กับพ่อแม่แฟนสักหน่อย เขาเลยไม่จำเป็นต้องให้เงิน
แล้วตัวคุณล่ะ ไม่มีปัญญาซื้อบ้าน ฉันต้องมาอาศัยอยู่ที่บ้านแม่คุณแบบเนี้ย ฉันก็ไม่เคยบ่นเคยว่าอะไร แล้วทำไมตอนนี้ ฉันถึงต้องมารับผิดชอบทุกอย่างเองด้วยอะ ถ้าอย่างนั้นฉันก็ไม่ต้องจ่ายอะไรเหมือนกันหรือเปล่า ถึงแม้ว่าฉันจะกินข้าวที่บ้านคุณ แต่ฉันก็ทำงานบ้านนะ ก่อนหน้านี้เนี่ย แม่ของคุณเขาก็ยังล้างจานเองอยู่บ้าง ช่วงเช้ากับกลางวันเวลาเขากินข้าวเสร็จ แต่หลังๆมาเนี่ยท่านไม่เคยล้างเองเลย ทิ้งจานไว้ให้ฉันกองเป็นภูเขา ให้ฉันกลับมาล้างตอนเย็นหลังเลิกงานตลอด ฉันกลับบ้านมาเหนื่อยๆฉันต้องทำงานบ้าน ถูบ้าน ซักผ้า ล้างห้องน้ำ ฉันทำเองทุกอย่าง ที่ฉันยอมจ่ายเงินให้แม่คุณเนี่ย ก็ถือว่าใจดีมากแล้วนะ คุณอย่ามาต่อรองเพิ่มอีกเลยได้ไหม
ที่รัก คุณใจเย็นก่อนนะ ผมก็แค่เสนอให้คุณเนี่ยเอาบัตรเงินเดือนไปฝากไว้ที่แม่ผม ไม่ได้หมายความว่าเราเนี่ยจะใช้เงินของคุณหมด คุณจะโมโหอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
ถ้างั้นฉันขอถามคุณหน่อยละกัน ถ้าเกิดเอาเงินของฉันให้กับแม่คุณเป็นคนบริหารจัดการทุกอย่าง งั้นก็ แล้วเวลาฉันอยากใช้เงินของฉันเองล่ะ ฉันจะต้องทำยังไง
เรื่องแค่นี้เอง ถ้าเกิดคุณอยากใช้เงินอยากซื้อของเนี่ย คุณก็ไปบอกแม่ผมสิ เดี๋ยวแม่ผมเนี่ยเขาก็โอนเงินมาให้คุณ หรือไม่ท่านก็จะจ่ายให้เองก็ได้
ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับคำตอบ มันเยี่ยมมากจริงๆ ฉันจะใช้เงินของฉันที่หามาด้วยตัวฉันเอง แต่ต้องขอผ่านแม่คุณทุกครั้งอย่างนั้นน่ะเหรอ มันสมควรแล้วหรือไงคะ
พี่เขยผมเนี่ยเขายังทำแบบนี้เลย เอาบัตรเงินเดือนเนี่ยไปฝากกับพี่สาวผม เวลาเขาจะซื้อของอะไรเนี่ยก็ให้เมียมาจ่าย ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรกันเลย
ดีมากเลยที่คุณพูดแบบนี้ขึ้นมา ถ้าอย่างนั้นคุณก็เอาบัตรเงินเดือนของคุณมาให้ฉันถือบ้างสิ พี่สาวคุณเนี่ยยังถือบัตรเงินเดือนพี่เขยได้เลย
ผมว่ามันไม่ดีนะ บัตรเงินเดือนของผมเนี่ยผมฝากไว้ที่แม่ตั้งแต่แรกแล้ว ถ้าจะไปขอคืนตอนเนี้ยผมว่ามันไม่เหมาะสมนะ
อะไรคือไม่เหมาะสมล่ะน็อต แม่ของคุณเก็บบัตรเงินเดือนพ่อคุณได้ พี่สาวคุณก็เก็บบัตรเงินเดือนของพี่เขยคุณได้ ส่วนฉันทำไมถึงจะเก็บบัตรเงินของคุณไม่ได้ ทำไมเหรอ บ้านหลังเนี้ยหรือว่าจะมีแค่แม่กับพี่สาวคุณเท่านั้นที่จะได้ถือเงิน
ก็คือเรายังเด็กอยู่ไง พวกท่านน่ะเขาเกิดมาก่อนเราเขามีประสบการณ์มากกว่าเรา ให้พวกท่านเก็บเอาไว้เนี่ย มันจะได้ไม่เปลืองไง เขาทำเพื่อพวกเราอยู่นะ
ความคิดแบบนี้เนี่ย คุณเก็บเอาไว้คิดคนเดียวเถอะนะ ฉันเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนหลังจากแต่งงาน ก็ต้องมีอิสรภาพทางการเงินของตัวเองกันทั้งนั้น บัตรเงินเดือนของฉัน ฉันจะถือเอง ฉันจะจัดการชีวิตของฉันเอง ส่วนคุณเนี่ยก็หาโอกาสเอาบัตรเงินเดือนของคุณคืนมาจากแม่คุณได้แล้วนะ เราสองคนแต่งงานกันแล้ว มีชีวิตครอบครัวของตัวเองแล้ว ก็ต้องรู้จักบริหารการเงินด้วยตัวเองบ้างสิ
ช่างเถอะ พี่สาวผมเนี่ยเขาบอกผมไว้ตั้งแต่ก่อนแต่งงานแล้วว่าถ้าหลังแต่งงานเนี่ยต้องเอาบัตรเงินเดือนไว้ที่แม่ ถ้าคุณไม่ยอมให้เนี่ย ผมก็จะไม่ขอคืนทั้งนั้น เพราะผมกลัวว่าแม่ผมจะเสียใจ ผมว่าการที่คุณจะให้เงินเดือนแม่ผมเดือนละ3,000เนี่ยผมว่ามันน้อยเกินไปนะ พี่สาวผมบอกว่าอย่างน้อยต้อง5,000
ฉันว่าบ้านหลังนี้เนี่ย พี่สาวคุณต่างหากที่เป็นเจ้าของบ้าน ทุกอย่างต้องทำตามที่เธอบอกหมดเลยอย่างนั้นเหรอเราแต่งงานกันครึ่งเดือน ฉันเนี่ยเจอหน้าพี่สาวคุณบ่อยกว่าเจอหน้าคุณซะอีก พี่สาวคุณเนี่ยมาหาแม่คุณแทบทุกวัน คุณกับพี่สาวคุณสนิทกันมาก ฉันก็พอเข้าใจเรื่องนี้นะ ฉันก็เลยไม่อยากให้ทั้งสองคนแตกคอกัน แต่คุณรู้บ้างไหม ทุกครั้งที่เขามาบ้านเนี่ย แล้วก็กลับไป แม่ของคุณก็จะมีท่าทีใส่ฉันเปลี่ยนไปตลอด ฉันเนี่ยอึดอัดมากเลยนะ
คุณคิดมากเกินไปแล้วนะ พี่สาวผมเนี่ยเขาแค่ห่วงบ้านห่วงพ่อแม่ เขาทำเพื่อพวกเราทุกคน
เพื่อเราอย่างนั้นเหรอ ได้ ถ้าเกิดคุณบอกว่าพี่สาวของคุณทำเพื่อเราจริงๆเนี่ย ฉันจะทำตามที่คุณบอก และเรามาดูกัน ว่าเขาทำเพื่อเราจริงหรือเปล่า
ไม่ คือ ผมอยากจะ ยืมเงินคุณสัก100,000น่ะ พ่อแม่ผมเขาอยากยืมอ่ะ คือ คุณช่วยโอนให้พ่อแม่ผมตอนนี้หน่อยได้ไหม
น็อต นี่มันด่วนขนาดถึงคุณต้องมาถึงที่ทำงานฉันเลยเหรอเนี่ยฮะ คนอยู่เยอะแยะเต็มบริษัทไปหมด คุณไม่อายเขาหรือไงฮะ แล้วพ่อแม่คุณน่ะเขาจะมายืมเงินฉันไปทำไม เขาจะเอาไปทำอะไรเงินตั้งเยอะแยะขนาดนั้น ฉันเองก็ไม่ได้มีมากหรอกนะ
คุณยังมาเฉยๆหน่อยเลย ผมก็รู้อยู่ว่าพ่อแม่คุณเนี่ยให้เงินคุณมา คือพ่อแม่ผมเนี่ยเขาแค่อยากลงทุนทำธุรกิจนิดหน่อยอ่ะ
แล้วทำไมไม่ใช้เงินตัวเองล่ะ ทำไมต้องมาใช้เงินฉันด้วย เงินที่พ่อแม่ฉันให้มาเนี่ย ฉันเอาไปฝากประจำหมดแล้ว แล้วจะถอนออกมาเนี่ย มันก็ไม่ใช่ง่ายๆหรอกนะคุณ
คือเพื่อให้เราสองคนแต่งงานกันเนี่ยพ่อแม่ผมเนี่ยเขายอมทุ่มเงินเก็บทั้งหมดเลยนะ ตอนเนี้ยคุณควรจะช่วยพ่อแม่ผมบ้างสิ
น็อต ฉันไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณพูดเลย พ่อแม่คุณมาทุ่มเงินเก็บอะไรกับฉัน ฮะ ตอนเราแต่งงานกันเนี่ย บ้าน รถ พ่อแม่คุณก็ไม่ได้ซื้อให้ แถมเงินสินสอดก็ไม่ได้ให้สักบาท พ่อแม่คุณมาใช้เงินอะไรกับฉัน แล้วที่สำคัญถ้าฉันจำไม่ผิดเนี่ย ตอนที่เราแต่งงานกัน พ่อแม่คุณเนี่ยได้เงินค่าซองไปตั้งเยอะ ที่เขามาแสดงความยินดีกับเราเนี่ย แล้วพ่อแม่คุณก็เอาไปใช้หมดตัวแล้วหรือไงฮะ มันตลกเกินไปแล้วนะน็อต แล้วเองจริงๆเนี่ย งานแต่งงานของเราก็ไม่ได้จัดอะไรใหญ่โตมากมายเลย ก็แค่จดทะเบียนสมรสกันเล็กๆน้อยๆเอง เขามาหมดเงินอะไรกับฉัน ทุกวันนี้เนี่ย ฉันไปอยู่บ้านพ่อแม่คุณ บ้านหลังนั้นเขาก็ซื้อกันมาเป็นสิบสิบปีแล้ว มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉันเลย แถมฉันตอนย้ายเข้าไปเนี่ย ยังซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ เครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ ฉันน่ะหมดเงินไปตั้งหลายหมื่นนะ
นี่คุณ ก็แค่มายืมเงินมาหมุนเวียนนิดหน่อยเนี่ยคุณจะขุดเรื่องเก่าๆมาจับผิดทำไมอะฮะ
เอาจริงๆนะ ฉันสังเกตมาสักพักละ ทุกครั้งที่พี่สาวของคุณกลับมาบ้านเนี่ยพ่อแม่คุณก็จะมีเรื่องมาขอช่วยเหลือให้ฉันช่วยอยู่ตลอดเวลาเล็กๆน้อยๆก็มาขอฉันเองก็ช่วยทุกครั้งแต่ครั้งนี้เนี่ยฉันว่ามันเกินไปหน่อยนะเงินตั้ง100,000เนี่ย แล้วพ่อแม่คุณบอกว่าจะเอาเงินไปทำธุรกิจ ฉันถามจริงๆเถอะ พ่อแม่คุณหรือว่าพี่สาวคุณกันแน่
ก็ใช่ เราเป็นครอบครัวเดียวกัน ใครจะทำมันก็เหมือนกันนั่นแหละทำเราได้เงินเอาเงินมาคืนคุณมันก็แค่นั้นแหละคุณจะไปสนใจทำไมว่าใครเป็นคนยืมใครเป็นคนลงทุน
ไม่สิ มันจะไปเหมือนกันได้ยังไง เรื่องเนี้ยมันต่างกันมากเลยนะเนาะ ถ้าเกิดพ่อแม่คุณเป็นคนมายืมเงินฉันเนี่ยฉันก็อาจจะไม่ทวงเงินพวกเขาหรือไม่ไปฟ้องร้องเอาคืนเงินอะไรทั้งนั้น แต่ถ้าเป็นพี่สาวของคุณมายืมเงินฉัน ฉันจะต้องเอาเงินคืนแน่ๆ พี่สาวคุณถึงให้พ่อแม่คุณมาออกหน้าแทนไง ครอบครัวคุณเนี่ยมันวางแผนกันมาดีจริงๆเลยนะ ตัวคุณเองก็เหมือนกันเป็นสามีฉันแทนที่จะเข้าข้างฉันช่วยปกป้องเงินของฉันแต่คุณกลับไปเข้าข้างแม่คุณกับพี่สาวคุณช่วยเหลือพวกเขาให้มารังแกฉันอีกทีหนึ่ง น็อตคุณคิดว่าฉันโง่นะหรือไงฮะ
นี่คุณจะอะไรกันนักกันหนาเนี่ยฮะ แม่ผมพูดถูก คนอื่นก็คือคนอื่น คุณไม่มีทางเป็นคนในครอบครัวของผมได้หรอก นี่เก๋แค่เงินแสนเดียวคุณก็ไม่ยอมแค่นี้ก็รู้แล้วว่าคุณเนี่ยไม่เคยเห็นพวกเราเป็นคนในครอบครัวเลย
คนที่ไม่เคยเห็นฉันเป็นคนในครอบครัวเนี่ยคือพวกคุณต่างหากไม่ใช่ฉันตั้งแต่ฉันแต่งงานเข้าบ้านคุณไปเนี่ยพวกคุณก็มองฉันเป็นคนนอก เหมือนว่าฉันเป็นขโมยคอยระแวดระวังฉันอยู่ตลอดเวลาว่าจะไปเอาเงินของพวกคุณนะถามจริงๆเถอะ พวกคุณเอาฉันเข้าไปอยู่ในบ้านเนี่ยไม่รู้สึกผิดต่อฉันบ้างเหรอ แล้วครั้งนี้เนี่ยจะมาขอเงินของฉัน100,000เลยนะน็อตคุณบอกว่าแค่100,000แต่สำหรับฉันอ่ะมันเยอะมากเลยนะแล้วทำไมคุณไม่ใช้เงินของตัวเองล่ะทำไมไม่ใช่เป็นเงินจำนวนเยอะสำหรับคุณเนี่ยฉันรู้นะว่ามันเพราะอะไรเพราะว่าพวกคุณกลัวไงว่าถ้าเกิดพี่สาวคุณเอาเงินไปลงทุนแล้วเนี่ยมันจะขาดทุนก็เลยมาเอาเงินของฉันเพื่อที่พวกคุณจะได้ไม่ต้องเสียดายเงินอะไรอ่ะเพราะมันเป็นเงินฉัน น็อตคุณเลิกหลอกฉันสักทีเถอะ
นี่มายคุณพูดแรงเกินไปหรือเปล่าฮะนี่ทำไมคุณต้องคิดว่าพวกเราเนี่ยเลวขนาดนั้นด้วย มายหรือว่าเราสองคนเนี่ยไม่มีความไว้ใจซึ่งกันและกันอีกแล้ว พ่อแม่ผมเนี่ยแค่อยากจะมายืมเงินคุณ เพราะบังเอิญนะคุณมีเงินก้อนนี้ยังไงเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็ควรจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันสิเพื่อให้ครอบครัวของเราเนี่ยมีความกลมเกลียวมากขึ้น
พอเถอะน็อตเลิกพูดจาสวยหรูสักทีเถอะ ตั้งแต่ที่ฉันแต่งงานเข้าไปในบ้านคุณเนี่ย คุณรู้บ้างไหม ว่าฉันไม่เคยรู้สึกถึงความอบอุ่นของครอบครัวคุณเลยสักนิดเดียว ฉันรู้สึกถึงแต่ความอึดอัดที่ครอบครัวคุณเนี่ยจ้องแต่จะรีดไถเงินจากฉัน ตั้งแต่วันแรกที่ฉันก้าวขาเข้าไปในบ้านคุณ ครอบครัวคุณไม่เคยมองฉันเป็นคนในครอบครัวเลยสักนิดเดียว ฉันมันโง่เองแหละ ที่ยอมทุกอย่าง ไม่เอาอะไรเลย ไม่เอาสินสอด ไม่เอาบ้าน ไม่เอารถ แต่งงานกับคุณ พวกคุณเลยคิดว่าฉันจัดการง่าย ที่ฉันยอมไปทั้งหมดเนี่ย เพราะว่าฉันเคยรักคุณนะ แต่ตอนเนี้ยความรู้สึกของฉันมันไม่มีเหลืออีกแล้ว และเราสองคนก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ด้วยกันอีกต่อไป ยังไงเราก็ไม่มีลูกอยู่แล้ว เพิ่งแต่งงานกันได้ไม่นาน เราหย่ากันตอนนี้ก็ยังทัน
มาย คุณอย่าเพิ่งหัวร้อนได้ไหม ผมว่าแค่มาคุยกับคุณเฉยๆ ผมไม่ได้บังคับอะไรคุณเลย ถ้าคุณไม่ตกลงมันก็แค่นั้น ถ้าเราหย่ากันตอนนี้คนอื่นเขาก็หัวเราะเยาะเอาสิ
ก็ช่างเขาสิ ใครจะหัวเราะเยาะฉันเนี่ย ก็เชิญตามสบายเลย แต่ชีวิตหลังแต่งงานอย่างเนี้ย ฉันไม่ต้องการแล้ว คนเขาบอกกันว่า ชีวิตแต่งงาน มันก็เหมือนการดื่มน้ำ คนที่ได้ดื่มน้ำเท่านั้น ถึงจะรู้ว่านั่นคือน้ำอุ่นหรือน้ำเย็น แต่ตอนเนี้ย ฉันทนกับครอบครัวคุณไม่ไหวอีกต่อไปละ ฉันเตือนคุณเลยนะ ว่าเรื่องการหย่าครั้งนี้เนี่ย ฉันไม่ได้พูดเล่น ฉันทำจริงๆแน่ แล้วหลังจากที่คุณหย่ากับฉัน ฉันมั่นใจเลย ว่าเรื่องนี้มันไม่ได้ดีสำหรับคุณแน่นอน เพราะคุณจะไม่มีทางเจอผู้หญิงที่ดีเท่าฉัน คนที่ยอมทำเพื่อครอบครัวคุณมากกว่าฉันหรอกนะ และชีวิตของฉันหลังจากเนี้ย มันจะเป็นยังไง คุณก็ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ เพราะว่าฉันจะใช้ชีวิตได้ดีกว่าตอนอยู่กับคุณแน่นอน แล้วทุกอย่างในบ้านของคุณที่ฉันเคยซื้อ ไม่ว่าจะเครื่องใช้ไฟฟ้า เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่าง เงินที่ฉันเคยให้แม่คุณทุกเดือน ฉันจดเอาไว้หมดละ เงินพวกนั้น คุณเอามาคืนฉันด้วยนะ ทุกคนคะ ทุกคนคิดว่าสิ่งที่น็อตกับครอบครัวของน็อตทำเนี่ย เขาทำถูกแล้วอย่างนั้นเหรอคะ มายควรหย่ากับเขาเลยใช่ไหมคะ น็อต ทีนี้คุณรู้แล้วหรือยัง ว่าพี่สาวของคุณทำเพื่อเรา หรือว่าทำเพื่อให้ครอบครัวเราพังกันแน่